พานโลนเพิ่นอยากโชว์ประหลาดเพิ่นครับเพิ่นมาส่งมาใส่
นี่ของแท้นะครับนี่
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเอ้ยเพิ่นว่าเบ็ดฝรั่งอายเพิ่นว่าเบ็ดฝรั่งอายว่าซั่น เอาเอาเอามันหมานมันหมาน มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้กินข้าวปลาน้ำกันครับพี่น้อง ปิ้งปลากาครับ กับปิ้งปลาหลาดนะครับพี่น้อง ปลาหลาดเป็นอะไรครับ นี่ครับ
ช่วงเวลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดความอลังการของวงการลูกทุ่งไทย และลีลาของหางเครื่องที่ชวนกันมาโยกย้าย หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่อิสานแฟนคลับ channel นะครับพี่น้อง วันนี้มากับพันโลนครับพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินที่เก่าแล้วครับผม วันนี้นะครับวันนี้มาตกปลาหลาดนะครับ หรือว่าปลากระทิงนะครับ พี่น้อง วันนี้ครับ วันนี้น้ำเบ็ดมาน้ำเบ็ดขาขั้นครับพี่น้องวันนี้ครับ พิกัดไม้เฮาคือนาเทืองนาเตงครับพี่น้องวันนี้ครับ เอาพอเบาหลายใหญ่ห่างนะพี่น้องเนาะ ไปรุ่นไปชมกันครับพี่น้องครับสิหมานหรือประมาณนะครับ พี่น้อง นี่คือไม้เขาจะตกนะครับพี่น้องครับ น้ำไหลพอประมาณครับ น้ำลดนะครับพี่น้อง นี่ เอาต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 านะครับพี่น้อง ข้างล่างจะเป็นโขดหินนะครับ พี่น้องหินหินนะครับ ปลากระทิงมันมักอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ สำหรับหมายเฮานะพี่น้องเนาะ มาครับพี่น้องมาลุ้นไปชมกันครับพี่น้องครับ ฮัลโหล
ว่าหลานนั่น
ไอ้พานโลนมันผู้ปลดครับวันนี้ครับ
ไปไป โอ้ยว่ามันเรียนลงหม้อ เข้าไม่ได้
ทางนี้บ่
เอาขึ้นมา
โอ้ดึงลงเรือบัน
ฮะ ปล่อยมันซะก่อน ปล่อยมันล้วนออกซะก่อน ตัวกวนมันก็ตื่นแล้ว ร้อน ก็จะเดินไปอีก ก้อนนี้
นี่ได้ไง อันนี้บอก
นั่นเนี่ยถึงแล้วแค่เอาเอา ถึงแล้วถึงแล้ว มันตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย ตึ๊บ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  เนี่ยมันของหินเลย
โอ้ยเอือกมันวะ
ก็
กาครับปากกาเป็นเวลาครับ มันบักหลาดใหญ่พี่
ก็ มันคือของที่ มันปลายเบ็ดมันไปฟ้องมัน เพื่อมันจะกินได้
หลาดใหญ่เลยเป็นน้องกินมันว่ามันหลาดใหญ่
นี่ดอกว่าจะไปกินไฟไฟเฮาเป็นยังไง น้องปลาขาว แล้วปลาอ่อนนี่ก็คือ เป็นยังไง
กำลังกิน
โอ้เอาลงไหมบ่นั่นเลย
กำลังกิน
ห้วยมันมีแต่สิไหลไปเรื่อยเว้ย เอาในห้องก็ได้
ปล่อยแล้ว
คือคือแบบ ข้างในคือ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 
โอ้กำลังกินครับกำลังกิน
อืมอืม
ตั้งไหนกินตั้งนี้บ่ ตั้งนี้บ่ตึก
คือคือคือ คือคือ
โอ้
ร้อน เจอสาบเลย
ปากกาปากกา
ตลาดไงก็จัก พึ่ง
น้ำมันขึ้นมา
พึ่ง นั่งทางกันเด็กใช้เบ็ดเยอะ
อันนี้บ่ โอ้ยสามพันคือด้วย มันอยู่กิน
ต่อทั้งหลด
โอ้ของ
อืม บ่ตึกเลย
โอ้ถือฟ้าแล้วเนาะ
ปล่อยไว้ซะก่อน มันดิ้นออกมาก่อน ตึกบ่ ฮะ
โอ้ดึงลงจึกจึก ดึงลงจึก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 
จักหน่อยมันสิไหลออกดอก
โอ้
โอ้ย ไม่ได้ยังสั่นเลย ห้องนี่บ่ได้
เอาละครับพี่น้องครับ โอ้ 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 นั่นนั่นว่าเราตัวว่านี่ ครับพี่น้องครับนี่ ปลากระทิงครับปลากระทิง
อุ้ย มันใจอยู่ใช่ปะ เอิบเสือกเอิบเสือก ฮะ
ฮะ
โอ้ยห้างแตนอยู่ใช่ปะ หูเข้าอ่ะ
เต็มตัวแล้วครับพันโลนเต็มตัวแล้วพี่น้อง
โอ้แดงขึ้นก็มองเลย โอ้โหโห นี่มันโตนี่มันแตนนะเขาครับ ถึงกลางเลย มันเป็นกระสอบเลย
นั่นบ่
อืม มันเป็นกระสอบเข้าไปแล้วเป็นโพงเข้ามา กระสอบเขาเต็งอันมง แผ่นปูนไว้ เขายัดแผ่นปูน
โอ้ โห โอ้เอาอะไรเนี่ย
น้ำดึงเฮ้ย
โอ้ยน้ำจะได้โลโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
เอาแม่นบ่
นี่เลยบ่
อืม
นี่เลยบ่ แอบเพียคือ
อันไหนคือตึง ลำ คือต่อ ตึก ปึ๊ด ปึ๊ดไหม
อึด อึด อึดเอา
อือกากากา
เอามาละตัวว่ะ กากับกาปากกาครับปากกา
กาครับ
โอ้ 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 โอ้กาครับกาเนี่ยกาแล้วกา
ใช้ไม้ตัวเราอ่ะ
โอ้ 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 ของ ของอีกแล้วงานนี้โอ้
โอ้ยไปเห็ดหยอดมันเห็ด
โอ้ของเลยรุ่น เอ้า นี่ออกเลยยังสิ
มันได้มันผิดทาง ผิดทางตัวผิดทาง ไม่ผิดทาง ดูเรื่องน้อง วงโมดิ กูดึงดิเลย กูเติมว่าก็โต
บ่ได้ว่าของนี้อยู่
มันเป็นมันเป็นแผ่นเข้าไปนี่ดิ
แม่นบ่
มันเป็นถังเข้าไปดิ กระสอบมันเหี่ยมาแล้วสมบูรณ์มันเลิก มันโป่งเข้าไปในหมดเลย ของเขาเทชุดจังซี่เนาะ คือผ้ายางนี่
เออ
น้ำโตนสิ บาดมันเป็นทำเข้าไปบ่ ซุ่มมันเขาเอาหินห่อไว้แล้วเอากระสอบยัดจังว่ามัน เป็นใหม่เป็น กระสอบมันติดกระสอบอ่ะ แต่ว่าได้ลงอีก บ่ ได้ลงอีก
ลงก็ได้
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย โอ้ยมันทีมลงมางานนี่เฮ้ยเอาไว้เอามา
ชวนหมู่มาหลายเนี่ย เขาสิ ไปหาหางแตนไป ต่อเท่า
เบ็ดของครับพี่น้องขออนุญาตเป็ดกดเป็ด <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับผม
ว่าแม่นดอกไม้นะครับ
เอาครับพี่น้องครับไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ตอนนี้พระโลนกำลังดังไฟสิปิ้งปลานะพี่น้องเนี่ยทางข้างล่างเข้าบังครับ เดี๋ยวจังหน่อยอยู่ไทยเบิ่งพี่น้องตอนนี้มาลุ้นปลาน้ำกันซะก่อนพี่น้อง
ครับดังไฟบ่ดี
โอ้ยกอดจริงเนี่ยพี่เอ้ย โอ้ยมันกินอยู่ กำลังยำกำลังยำ
มาเอาถ่านมันเลยสิ มาเอาแกน อยู่เร่งด่วน
โอ้ลังนี้ห้องลังนี้มัน ไปถือกวนกันมัน โอ้ลังนี้โบ กินเหี่ยวตามเคยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับขณะนี้พาโลนกำลังดังไฟสิปิ้งปลาพี่น้อง กองฟืนใหญ่ครับกองไฟใหญ่
กำลังจะก่อหมอก
กอหมอบ
มาไปใช้เสีย
ใส่แต่ส่งในครับใส่แต่ส่งใน
โอ้ยอีกแล้วเนาะเนาะ
โอ้ ย ผ่านผ่านใหญ่
วัตถุโบราณเข้าไปบ่
เอาครับพี่น้องรุ่นปลาทำกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้ยังนี่
นั่น ปกติได้ทุบหำแล้วครับเด้อ
โอ้
เลิกครับ
ต้องนะฮะนี่
ปกติได้ทุบหำเลยแล้วครับ
โอ้หลังนี่เอ็นเข่งกันวะ โอ้
บ่มีหยัง ว่าจะฟ้องนั่น
โอ้ของครับของนี้แน่นอีกเลยวะ อันนี้ก็บ่ถึก พานโลนเพิ่นอยากโชว์ประหลาดเพิ่นครับเพิ่นว่าส่งมาใส่
คันเบ็ดเลยคันเบ็ดของแท้นะครับนี่
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเอ้ยเพิ่นว่าเบ็ดฝรั่งหายเพิ่นว่าเบ็ดฝรั่งหายว่าซั่นเอ้ย เอาเอาเอามันหมานมันหมาน เอาละพี่น้องครับ วันนี้มา คั่วปลาปิ้ง นำกันครับพี่น้องครับ ไอ้โลนกำลังคั่วครับผม คั่วปลาหลาดนะครับปลาหลาดหรือปลากระทิงครับปิ้งจ้ำแจ่วครับเพิ่นว่า
ปลาทูอะไร อ๋อ
เออเพิ่นมีเนี่ยแก้วค้าแก้ข้าวผมนะครับเอ็มลอยเปิดฝาเพิ่นว่า
ฟ้ารวมฟ้ารวม
ฝารวม เอ็มลอยฝารวม ปลากับบ่ได้หลายปานใดครับพี่น้องครับพอได้ไปปิ้งกินกับข้าวเที่ยงครับ โอ้ยบ่แม่นข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเฮ้เนาะ
อืม
ข้าวบ่ายว่าโอ้ย เอาขากไรหัวมัน
โอ้ย เนี่ย
ตัดปดออกลูกอะไรดิ
ไม่หาแล้ว
อืม
ปลาแซ่บอยู่ที่หัว
เอาอยู่บ่หัวปลาหลุด
จงไว้ให้พ่อเฒ่าดิ
เออ
อันนี้ปลานี่
โดนกำลังกลัวปลาปิ้งครับ ไปกับม้วนมันแหละ <laughs> มาครับพี่น้องมามานี่ เอาปลาต้องกันครับผมสุกูสุกคนครับพี่น้อง กล้องก็น้อยครับขาแม่ครับ
อันนี้บ่น้อยเด้อนี่
เอาเนี้ยครับพี่น้อง คัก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  หนักมากเต็มที่พี่น้อง โอ้เขาก็ติดมือเลยเนาะบาดเนี่ย
ลูกละมันแม่ออก ว่ามันมันไหลคือเลือดเนี่ยนี่
เอาไปยังเอาไปได้ละมา กับปลากันแซ่บพี่น้อง
ครับ อืมเหนียวอีหรอก เด้อบัด กินตอนน้ำปลาตัวใหญ่พุ่นว่ะ
อืมเอาไป
เฮ้ย รอมันเด้อบัด รอเด้อ สูตรโบราณครับ ให้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก่อน
กาแฟไฟ สุดยอดสุดยอดกาแฟไฟ
จัดไปจัดไปบัดนี้ อู้มาจัดดู แน่กินข้าวแซ่บครับ ก็จิบจิบ
โอ้ไปตำเจียวมาแซ่บจัง
อืม โอ้ยบ่มีเมียได
<laughs>
<laughs> ตำมือเองเด้อเนาะแต่เขาก็ยังเหนียวติดมืออยู่ หาเนี่ยมันมันไปเอา
กับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้องครับ
ช่วงนี้กำลังลมพัดเย็นๆ เข้าติดมือแหน่จักหน่อย
ขณะนี้ก็ ประมาณบ่ายสามพี่น้อง
เข้าเที่ยงว่าติ
พอบ่ายครับ
<laughs> บ่แม่นตัวเขาแรง
เรียกแรงผมเลย
โอ้ยเขาติดมือดีว่ะ
ปากกาครับพี่น้องปากกาครับ
แม่ใครผม โชว์ไข่เพิ่นเบิ่งได้ไหม
ให้บ่ <laughs> ตัวนี้
โอ้ อืม นี่เฮ็ดเป็น คักโลดบาดนี้ เป็นน้ำเฮาเล่นดินบาดเนาะ โทษเด้อบาด มีบาดหลังในเด้ อืม ดำเดียวเดียวนี่ บาดนี้บ่ติดอีหลีบาดนี้
นั่นบ่
นั่น เชื่อโลดไข่ปลานี่ แต่ว่าจะไปลูบผมเจ้าของเด้ บ่แม่นว่าเจ้าของหอมว่าเจ้าของหวานเด้ หมดตอมเนาะ ตอมไข่ปลาว่ะ จุหลายๆบักนาวน้อยก็มี เอามาอยู่เฮือนตัว เก็บได้ลงไปมื้อเช้า
รุ่นไรครับเนาะ
ลูกบ่ต้องทิ่ม
โอ้ยำมาได้ ยำมาได้
เอาไปให้ลูกน้องแหม
<laughs> พักขนาดพี่น้องเอ้ย
คักเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่แหละ ยามแลงว่าตึกแห่ว่ะ มันกินสวดรวดอยู่ว่าอยู่เลยเนาะ
บ่ว่าละ
ไม่ได้สวดรวดแล้วครับ
ทำยังไงเลย เอากล้อง
บ่แล้วมันว่ายำอยู่เนาะ
เอากล้องไปเลย แซ่บๆพี่น้อง
จนมันมันเขาดิ ช่วยเขาไปเจ้า
เจียวหวาน
ตาแดง
เจียวหวาน
<laughs>
ทำยังไงพี่น้อง
หอมบักนาวหน่อยของแท้เด้อครับ อยู่เฮือนพันแก้มเด้อ ติดต่อได้ หน่วยละห้าสิบตังค์ก็บ่ขายดอก
ไป
ขายหน่วยละบาท
ปลากระทิงพี่น้อง
หลักสูตรใหม่ เสียบไม้ยังบ่หัก ตัวตรง ยังกินข้าวเก่าบ่ถึง
ก็ไม่เห็นหรอก
อืม
ต้องสีบุดี
ได้ได้ข้าวกล้องมาจากทางไหนดิ
ต้องสีบุดี
ตั้งแต่ตัวสีหายได้นี่
โอ้โห
แม่น
โอ้ ไม่ค่อยเบิดเด็ดแกสอบเดียว
เอา ก็สิว่าใส่สูตรเนาะ โอ้ใส่สูตร ก็บ่แม่น ตัวใส่สูตรซะว่าซั่นบ่ แซ่บอยู่ดีแหละ รุ่นหนูรุ่นนี้ ยำได้สบายเลย
โอ้ยยังไม่เออ ทำไม่ได้ค่อย ตั้งเขาเนาะ
ตรวจตรวจคนรู้แล้ว ว่าจะบดให้ละเอียดดิ เบิ่งนะครับบัดนี้ พี่น้อง มองเขาหน้านี่แห้งครับครับ ลูกแก้วจังซี่ จังซี่เหรอครับ แถมก้อยทั้งล่างพร้อมที่ลงเบิ่ง นี่แน่แซ่บๆข้าวปลามากินข้าวปลา
เปรี้ยวหวานพี่น้อง
อืม แต่บ้านใดเด้ปลูกแจ่หวานเนาะ ช่วงนี้ก็นั่งตึงครับ พูดไม่ค่อยได้ก็แล้ว กำลังตึงกำลังหาวอยู่ จัดไปนี่
ทำไม ทำไม
นี่เลย แน่ใครไหม คันได้หลายๆอัน ต้มต้มเนาะ ก็บอกแกงอ่อมเนาะ โอ้ย กับไป เทียนเฮา ต้มต้มแล้ว กันอยาก ได้ ลูกเขย ว่ามักพ่อเฒ่านี่ครับ ลูกแบบนี้นะครับ ของแปลกครับ ต้มปลาจงแต่หัวให้ หัวปลาโรดปลาไหลเพิ่นว่า
ครับผมพี่น้องครับขณะนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับผม เศษๆนะครับผมเอามาสรุปผลงานกันนะครับพี่น้องค่ำพอดี พอกลับบ้านกลับซองแล้วครับพี่น้อง ก็พอได้ปิ้งได้ป่นอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้เก็บเบ็ดอยู่ครับพี่น้อง มาสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนนะครับพี่น้องครับ เออซึบ นี่นะครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นปากกานะครับพี่น้อง นะครับ เป็นปากกา ปลาลาดนะครับพี่น้องเนาะ ปลาลาด ปลาพี่อ้ายนะครับผมหรือว่าปลาบูนะครับ แต่มีให้กันครับพี่น้อง นี่ครับคือ พอได้ปิ้งครับพอดีแล้วแรงครับพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อกับเขาวครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด ซับสไครบ์ นำเด้อครับพี่น้องครับ รอบหน้าเฮาก็ ไปตกอยู่หาอยู่หากินคือเก่านะครับพี่น้อง อาจจะไป ตกปูตกปลาคือเก่านะครับพี่น้องครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ